ครับสวัสดีครับวันนี้ผมขอประชาสัมพันธ์โครงการ Safety Zone 4.0 นะครับซึ่งสำนักงานแห่งชาติได้ทำโครงการนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ เป็นที่ทราบว่าได้ รับรางวัลนะครับดีเด่นนะในระดับโลกนะครับ ซึ่งขณะนี้โครงการ Safety Zone ของสถานีตำรวจนะครับเป็นที่ทดลองอยู่ทั้งหมด 100 สถานีนะครับ สำหรับสถานีตำรวจภูธรเมืองชุมพร ก็เป็นหนึ่งนะใน 10 สถานีนะครับของตำรวจภูธรภาค 8 นะครับ ในการดำเนินการ Safety Zone ก็จะเป็นเรื่องของการป้องกันนะหลักๆก็คือป้องกันเหตุนะ เรื่องของชีวิตและร่างกายและทรัพย์สินนะในพื้นที่นะครับ โดยมีนำเทคโนโลยี มาใช้นะครับ แล้วก็นำกำลังพลตำรวจบูรณาการนะครับ ทั้งตำรวจและเจ้าหน้าที่อสนะครับ เอาชาวบ้านมาร่วมกันนะครับ มีการประชุม Big Six ในแต่ละเดือนนะครับ เพื่อแก้ปัญหา ด้านสิ่งแวดล้อม มีการร่วมออกตรวจ ท้องที่นะครับ มีการตั้งจุดตรวจจุดสกัด การตั้งด่านนะครับเพื่อควบคุม รถที่กระทำความผิดหรือบุคคลนะครับ เป็นการตัดมือตัดเท้าของผู้บุคคลที่จะประกอบการกระทำความผิดนะครับ ซึ่งในเดือน มีนาที่ผ่านมานะครับ ของสถานีตำรวจภูธรนะได้รับ การตรวจจากคณะกรรมการ ภาค 8 นะครับเราได้ทั้งหมด 95.93 นะครับ ได้ที่ 1 ของภาค 8 นะครับ สำหรับเดือน เมษาที่ผ่านมานะครับ จาก การ ดำเนินการของเราเราได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นนะจากเดิม 95% เราได้เป็น 97.70 นะครับจากลำดับเราได้ที่ 2ซึ่งมีเมืองสุราษฎร์นะครับ ได้มากกว่าเราคือ ได้ 97.71 มากกว่าเรา 0.01 เท่านั้นเองครับ แต่ก็การดำเนินการเราก็จะทำให้ได้มากที่สุดในคะแนนเต็มร้อยนะครับ ก็คิดว่าการดำเนินการนี้ได้รับการตอบรับจากประชาชนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือทางเทศบาล เมือง ชุมพรนะครับ ท่านนายกนะครับ ท่านก็ได้ให้งบประมาณนะครับ มาเรื่องของกล้องทีวีในเฟสที่ 3 ด้วยเงินประมาณ 31 ล้านนะครับ กล้อง 200 ตัว นะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีในเขตที่โซนด้วยนะครับ แล้วก็จะมีกล้อง SOS นะครับ ซึ่งสามารถแจ้งโดยผ่านระบบเสียงนะครับ ระหว่างจุดที่ผู้แจ้งเห็นภาพเห็นหน้ามาที่ ศูนย์วิทยุของสถานีตำรวจภูธรนะครับ มีการทำ ทางม้าลายนะครับ อีกงบประมาณอีกประมาณ2.5 ล้านนะครับ แล้วก็มีการบูรณาการร่วม ระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรกับเทศกิจอปพลในการดูแลด้าน อำนวยความสะดวก การจราจรให้กับประชาชน รวมถึงดูแลนักเรียนนะในช่วงเปิดเทอมนี้ครับ
คือ
ความหวาดกลัวของประชาชนในพื้นที่นะครับ ซึ่งในเงิน ในเดือนมีนาเนี่ย นะเรามีการคะแนนภาพรวมเราเนี่ยทั้งหมด ใน safety zone เนี่ย 95.93 ใน 7 จังหวัดเนี่ยเราได้ที่ 1 นะได้ที่ 1 ของภาค 8 เลยนะครับได้ที่ 1 ของภาค 8 เมื่อเดือนมีนาเรื่องของทะเบียนรถนะฮะเหมือน license plate นะที่ตั้งตามด่านต่างๆนะครับก็ได้เพิ่มอีกเป็น 97% ก็ไม่รู้คณะกรรมการตรวจแต่เราก็ยอมรับกติกาของคณะกรรมการตรวจนะครับในเดือนนี้เราได้คะแนนเต็ม100เราได้ 92 ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ ความเชื่อมั่นของเจ้าหน้าที่ก็ เนื่องจากที่ส่วนเรามันมีชาวบ้านที่เขามาแจ้งความที่โรงพักส่วนหนึ่งนะก็สังเกตดูทีน้องๆเขาจะไปมีบาร์โค้ดนะครับเราก็ติดอันดับนะครับซึ่งท่านผู้ช่วย สุรเชษฐ์นะฮะอาคารท่านผู้ช่วยผบ.ตร. ทุกพื้นที่นะครับแต่ว่าปัญหาในขณะนี้คือเรื่องงบประมาณของระบบเทคโนโลยีนะครับแล้วก็ผมทราบว่า เทคโนโลยีเป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งในโครงการนี้ก็ได้มีการของงบประมาณนะครับท่านนายกก็จะให้งบมาอีกประมาณอยู่2ตัวนะครับท่านนายกก็จะให้เพิ่มอีก1ตัว นะครับแล้วก็ในส่วนกล้องทีวีที่จุดไหนที่เป็นจุดอับจุดบอดนะครับที่กรรมการชุมชนนะครับมีการนำเสนอนะ ก็จะได้มีการเพิ่มเติมนะครับซึ่งตอนนี้ทราบว่าอยู่ระหว่างการรอเพื่อประชุม คณะกรรมการของเทศบาลอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรื่องที่โซนผมก็คิดว่าผลการประเมินความพอใจหรือการดำเนินการของเราก็อยู่ค่อนข้างที่ดีนะครับซึ่งในประเทศไทยการประเมินอยู่ที่เกณฑ์ข้อที่ว่าเป็นที่หนึ่งของภาคนะที่หนึ่งของภาคมา ที่แต่เดือนที่แล้วเนี่ยมาได้ที่2นะก็แค่ การกำหนดซักซ้อมแผนเผชิญเหตุโครงการ Smart Zone ก็ขอท่านรองกับพอได้ชี้แจงนิดนึงครับ
ได้ซักซ้อมไปเป็นไปด้วยความเรียบร้อยได้ดีนะครับ ส่วนเดือนนี้เราก็จะ ซักซ้อมเกี่ยวกับแผนเผชิญเหตุของธนาคารนะครับ ซึ่งจะซักซ้อมในวันพรุ่งนี้ ก็ไงก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะนัดหมายแล้วก็ร่วมซ้อมน่าจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ ส่วน อุบัติเหตุแล้วก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับในเขต safety zone ครับทั้งรวมทั้งเหตุอุกฉกรรจ์และคดีต่างๆครับ ก็ไม่มีอะไรครับ
เรื่องร้องเรียนไม่มีนะครับ
ครับ
ก็การซ้อมแผนของเราเนี่ยนอกจากตรงนี้นะครับในเดือนที่ผ่านมาก็มีที่ห้างนะครับ แมคโครนะครับผมก็ไปได้ร่วมนะครับเป็นการซ้อมแผนเผชิญเหตุเรื่องเพลิงไหม้ นะครับ ก็ทำตั้งแต่เช้านะครับเนื่องจากห้างจะเปิดตอนเช้าไปตั้งแต่ตี 5นะครับ ไป ก็พนักงานได้มีการตื่นตัวนะครับถ้าเกิดว่ามีเหตุเกิดขึ้น แต่ว่าในส่วนของเรายังโชคดีนะครับผมอยู่เมืองท่องเที่ยวอย่างภูเก็ต อยู่เมืองภูเก็ตอยู่เกาะสมุยเนี่ยจะมีแผนของเหตุเรื่อง ของวัตถุระเบิดด้วยศาลนะครับ นะซึ่งเราเคยตกเป็นข่าวนะครับที่ว่านักโทษคดีร้ายแรงนะครับจะถูกประหารชีวิตเขาก็หนีออกมานะครับอันนี้ก็ได้ประสานท่านหัวหน้าศาลแล้วนะครับว่าจะมีการซ้อมนะครับ ก็น่าจะเป็นศาลจังหวัดเพราะศาลเยาวชนคงไม่มีอะไรมากนะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวจะได้แจ้งให้ที่ประชุมทราบอีกครั้งนะครับถามเพิ่มเติมเลย ครับ
ก็ เกี่ยวกับต้นไม้กิ่งไม้ในพื้นที่ร้านอาหารตรงใกล้ๆมุม ของแยก รถไฟตรงนั้นนะครับที่ตรงข้ามกับปั๊มปตท.แล้วก็ จากนั้นก็จะไปลงดูพื้นที่ของประชาอุทิศนะครับซึ่งเป็นโซนถนนซอยหลังโรงภาพยนตร์เมเจอร์นะครับที่ตัดออกทางร้านติ่มซำได้เดี๋ยวจะชวนท่านผู้นำชุมชนประชาอุทิศไปด้วยครับ
ครับ
อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรครับ
ครับ ได้ร่วมกันประชาสัมพันธ์โครงการ Safety Zone นะครับในการนะวิทยุนะอสนะ สปทใช่ไหม ครับ ก็มีการประชาสัมพันธ์ในส่วนนี้นะครับ Facebook สิ่งหนึ่งที่จะนำแจ้งทุกท่านนะครับเงินตัวนี้ก็จะมาในการพัฒนานะครับเช่นสีดีเส้นของเทศบาลเนาะ ถ้าเป็นเงินค่าปรับเหล่านี้จะต้องเข้าไปสู่ระบบของหลวง ก็เอาเงินค่าปรับตรงนี้มา
จาก เทศบาลนะครับ ก็ขอชี้แจงเพิ่มเติมนิดนึงครับในเรื่อง ของกล้องวงจรปิดที่ท่านนายกแกให้ทางกองช่าง แล้วก็ในส่วนของ ทางม้าลายนะครับ กองช่างก็ออกแบบ มาแล้วนะครับ ก็ ทั่วทั้งในเขตเมืองนะครับ ยกเว้นถนน ปรมินทร์มังคาที่ทางไฟฟ้า ดำเนินการโครงการสายไฟลงดินนะครับ ก็ใช้งบประมาณ 2,500,000 บาท ซึ่งจะดำเนินการในปีงบประมาณ 66 ครับ ในส่วนของ การจราจรนะครับ ช่วงนี้ช่วงเปิดเทอมนะครับ ซึ่งทางเทศบาลเองก็มอบหมายให้ทางเทศกิจออกไปร่วมกับทาง ตำรวจจราจร แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่อปพรนะครับ ซึ่งช่วยอยู่ งบประมาณในส่วนของ ปีงบหรือว่าขอสนับสนุนหรือว่าอาจจะเป็นการกู้เงินครับ ก็ดูช่างออกแบบก็คือจุดมุมอับ แล้วก็ เพราะว่าเดิมเนี่ยเรา ทราบปัญหาในจากเฟส2ของเราว่ามันยังไม่ครอบคลุม
ไม่คลุม
ใช่ครับ ก็เลยออกแบบแล้วก็สำรวจจุด
นะคะ ก็พยายามที่จะปลูกฝังเด็กๆนะคะ เรื่องของโควิด-19 แล้วก็เรื่องของความปลอดภัยทางด้านจราจรนะคะ อาจจะมีโครงการขับขี่ปลอดภัยสร้างวินัยจราจรนะคะ ในส่วนโครงการของการที่เด็กต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคม นะคะต่างๆ แล้วก็อาจจะมีโครงการอื่นๆนะคะ ที่อาจจะต้องขอความช่วยเหลือทางสถานีตำรวจ หรือว่าถ้าทางสถานีตำรวจภูธรเมืองมีอะไรที่จะให้วิทยาลัยช่วยเหลือก็ประสานค่ะ ช่วงตอนเย็นนะคะก็จะมีการตรวจเห็นนะคะตำรวจก็ไปตรวจตรานะคะแถวนั้นตามจุดเสี่ยงต่างๆนะคะอยู่เป็นประจำค่ะก็ วิทยาลัยก็จะมีเครือข่ายของตำรวจที่เชื่อมโยงอยู่แล้วค่ะมีตัวแทนของสถานีตำรวจภูธรเป็นเครือข่ายของรั้วโรงเรียนค่ะอันนี้ก็ขอบคุณมากที่ให้ความร่วมมือค่ะ
ครับมีหนังสือแจ้งมารู้สึกจะให้
เลยนะครับก็ ผมเพิ่งร่วมประชุมครั้งแรกก็ ผมก็ไม่ได้ถามน้องเขามาว่า safety zone เนี่ยมัน ขอบเขตเนี่ยมันถึงตรงไหนบ้าง ทีเนี้ยมันที่เนี้ยโซนถนนเส้นนี้ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ใน safety zone หรือเปล่า
อยู่นอกเขตครับ
หรือ โอ้นอกเขตใช่ไหมครับ
เราเนี่ย โอ้เงินตั้ง เฟส3ตั้ง31ล้านนะค่อนข้างจะเยอะนะครับนะตั้ง200